โอ้ได้ยินกินเท้าคือหอมแท้อื้อหือ
ฮะ ตำบักหุ่งมาค่ะมา ตำบักหุ่งมา
บาดเป็นตาแซ่บเนี่ย
ฮะ เออแซ่บจ้ะ
โอ้ โอ้น้ำไม่หอม
ใช่มั้ง
ตำเองดิ ฮะ
ยังยังคอยตำเห็นมันเมื่อย
ซื้อเอา
ตำน้ำไหลบ่แซ่บจักจ้าเออ
ดีแล้วดีแล้วที่เจ้าบ่ตำ
ซื้อเอาตัวอ่ะ กินกินกันมันเนี้ย
หืม
ซื้อเอา
หืม
ซื้อเอาเอาวะ
โอ้แซ่บ
อืม
ครับ
จับไหมวะ จะบอกกินหลายๆเขา
แซ่บอยู่
หลายเลย
เจ้าคิดถึงอะไรที่เจ้าบ่ตำเอง
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเจ้าตำนี่ข่อยบ่กินแน่นอน
ไข่ โอ้ยจะเอาไข่น้อยนั่นถ้าเขาเอาไข่น้อยนี่ อืม เนื้อค่ะ
ซื้อมาแต่ร้านใดคือส้มแซ่บอยู่ซื้อมาแต่ร้านใด
ฮะ หัวเรา หยุด จะเอาไปจิ้มเจ้าได้กินของกับเกียร์แท้งานเนี่ยได้กินของกับเกียร์แท้ๆเจ้าเอาไปจิ้มอ่ะได้กินของกับเกียร์แน่นอน หยุด ได้กินของเกียร์นะจะบอกไว้ก่อน กินขันแทบก็กิน แต่สิ่งมีที่ดีอย่างมากมาย ฮะ ผัวเก่าก็ยังว่าคือผัวเก่า มันจะว่าคือผัวใหม่ยังไง อืมข่อยบ่คนตำสมบ่แซ่บอยู่เขาว่าสิไปซื้อร้านมันที่เถา เจ้าใดเพิ่นก็สู่เจ้าบ่ได้ดอกเถา เจ้านี่จังซี่เลยเจ้านี่ดีจังซี่เลยเออ
บ่แซ่บ บ่แซ่บจะไปซื้อมากินอีกเด้อบ่แซ่บ
ฮะ เอา บ่แซ่บเลยติ
บ่
บ่แซ่บก็สงสารกินโลดคั่น
เจ้าลาวอยู่ บ่แซ่บ
เอาเอาน้ำปลามาใส่บ่คั่นว่าเจ้าลาวอ่ะ
หืม
เอาน้ำปลามาใส่บ่
บ่ละ
นี่ กินอย่าจม ยังไงเพิ่นก็บ่ดีทอดเจ้าดอกเถา อืม
แซ่บกับบ่แซ่บ
เจ้าก็ดอกเลยอ่ะอืม
แซ่บกับบ่แซ่บก็ซื้อมากินอยู่เนาะโอ๊ย
จับจะเหมือนใจเหมือนใจเฮ้ย
บ่มีแนวกินเนาะ
เอาไปทิมแม่เอาไปทิมไป เอาไปทิมเลย เอาไปเลย เอาไปเลย ว่าใจอ่ะเนี่ย จะยิกยิกยักยักเยอะมาแทบยายกิน
มันบ่แซ่บอีหลีได้เท่านี้
มาแทบยายกิน
มันมันเจ้าลาวจังได๋วะ
เบ้ยบัดตั้งแต่นั่งซิมที่แรกก็แซ่บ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 อยู่นะ